คืบหน้าก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี และการเปิดทดลองใช้เส้นทางช่วงวันหยุดยาว เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหลือการก่อสร้างงานโยธา หนึ่ง ตอน คือตอน สิบสอง พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันการก่อสร้างทางสายหลักแล้วเสร็จ เหลืองานติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบระบายน้ำ และติดตั้งรั้ว ส่วนการก่อสร้างงานระบบเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืบหน้าร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดเจ็ด มีรายละเอียดดังนี้ งานถนน อาคารควบคุม อาคารหน่วยราชการ อาคารดำเนินงานและบำรุงรักษา งานติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยบริเวณด่าน อยู่ระหว่างดำเนินการทั้ง แปด ด่าน ได้แก่ ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี ความคืบหน้าร้อยละ เก้าสิบหกจุดสี่เจ็ด งานระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง ปัจจุบันงานหลักแล้วเสร็จครบทุกสัญญา อยู่ระหว่างเก็บรายละเอียด คืบหน้าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง งานระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ ผลงานร้อยละ เก้าสิบสองจุดเก้าสอง ปัจจุบันติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะบริเวณสายทาง อาทิ กล้องวงจรปิด กล้องตรวจจับความเร็ว ป้ายปรับเปลี่ยนข้อความ ป้ายสัญญาณปรับได้ ตู้โทรศัพท์ฉุกเฉิน ครบ แปดร้อยแปดสิบ จุด งานระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง คืบหน้าร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าเก้า งานระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง ทั้งระบบเงินสด และระบบเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น อยู่ระหว่างติดตั้งอุปกรณ์ทั้ง แปด ด่าน ความคืบหน้าร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง โดยในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ทดสอบระบบเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางทั้งสองระบบบริเวณด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง และด่านท่ามะกา งานติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยในสายทาง อาทิ ไฟฟ้าแสงสว่าง โดยปัจจุบันได้ติดตั้งเสาไฟไฮแมสครบทั้ง สามร้อยสี่สิบเก้า ต้น และยังมีงานติดตั้งรั้วบริเวณต่างระดับ ภาพรวมคืบหน้าร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหกห้า และในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ได้มีการทดสอบระบบชั่งน้ำหนักรถบรรทุก เพื่อส่งต่อข้อมูลไปยังอาคารศูนย์ควบคุมกลาง หรืออาคาร ซี ซี บี นอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพงศกร จุลโพ รองอธิบดีกรมทางหลวง และนายสุวิชาญ สุรบาล ผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามความก้าวหน้าและความพร้อมในการให้บริการ ณ อาคารศูนย์ควบคุมกลาง หรือ ซี ซี บี บริเวณด่านบางใหญ่ จากนั้นได้ติดตามความคืบหน้าการเตรียมให้บริการบริเวณจุดพักรถด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางและงานระบบอื่นๆ สำหรับการเปิดทดลองใช้เส้นทางช่วงเดือนกรกฎาคม นอกจากเปิดทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกา ถึงวันจันทร์เวลา เก้านาฬิกา เข้าออกได้ สาม ด่าน ได้แก่ ด่านบางใหญ่ ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรีแล้ว ช่วงวันหยุดยาวระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคม และระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมทางหลวงได้เปิดทดลองใช้เส้นทาง โดยเปิดให้เข้าออกได้ เจ็ด ด่าน ยกเว้นด่านศีรษะทอง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ประชาชน